กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รวยเลขปฏิทินจีนกับซินแสอูอู่ทองอู่น้ำทางช่อง MmediaChannelAsia นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกๆงวดนะครับหลังจากที่ทางกองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกประกาศผลรางวัลของแต่ละงวดไปเรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับนะเราก็จะ นำเรื่องราวของการวิเคราะห์ของรวยเลขปฏิทินนะครับของงวดวันศุกร์วันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับนะวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดแล้วก็ชื่อของปกคลิปนี้นะครับแล้วก็ตั้งตั้งชื่อว่านะครับนะก็ ตั้งชื่อว่า ห้าเลขใหญ่มาแน่ๆห้าเลขใหญ่มาแน่ จะเด่นเรื่องเก้าศูนย์หกนะครับนะกับเลขล่างอะไรต่างๆเหล่านี้นะเราก็จะนำมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆแฟนๆได้รับชมก็ รายการนี้ตัวของซินแสอูก็ได้รับใช้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็มาเป็นระยะเวลาเก้าปีแล้วนะครับนะ อย่างไรก็ตาม ปฏิทินฉีกที่ เพื่อนๆได้เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็มาจากกองเนี้ยกองตั้งนี้แหละครับนะกองตั้งเนี้ยนะซึ่งตัวของซินแสอูได้เป็นคนเขียนกำกับนะแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยเป็นปฏิทินเรียกว่าปฏิทินเลิกยามจีนนะเป็นปฏิทินเลิกยามจีนฉบับภาษาไทย เป็นปฏิทินจีนนะครับนะเป็นปฏิทินเลิกยามจีนฉบับภาษาไทยสำหรับคนไทยนะครับนะมีรูปภาพมีอะไรต่างๆเยอะแยะเลยมีประวัติดวงจีนโงเ่เฮงฮวงจุ้ยอะไรต่างๆเหล่านี้ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือมีเลขมงคลประจำแต่ละงวดนะครับนะอย่าง อันเนี้ยท่านใดที่มีปฏิทินของซินแสอูอยู่ในมือนะก็จะเห็นเลยก็จะเห็นโชว์หลาเลยมีเบอร์สามเจ็ดเก้าสี่แปดสองนะสามเจ็ดเก้าสี่แปดสองนะที่จะ ว่าวิเคราะห์ออกมาว่าในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดทางกองสลากกินแบ่งรัฐบาลน่าจะหนีไม่พ้นนะหมวดเลขนี้นะครับนะ ทีนี้ตัวของซินแสอูก็ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับนะไปมาลาไหว้นะครับไปมาลาไหว้เรียกว่า ตัวของซินแสอูก็เป็นนักโหราจารย์นะเป็นการเป็นซินแสดูดวงจีนนะครับนะศาสตร์ดวงจีนแล้วก็หาวันมงคลสมรสยั่งยืนหาวันผ่าคลอดร่ำรวยนะครับแล้วก็รับดูฮวงจุ้ยทั่วราชอาณาจักรด้วยนะครับนะ การทำงานอันนี้เราก็มีจิต กุศลนะมีจิตตั้งปณิธานนะจิตกุศลตั้งปณิธานปรารถนาที่จะนำสาระความรู้ดีๆนำมามอบให้กับเพื่อนๆแล้วก็สาระสำคัญเงินที่ท่านได้มาไม่ว่าจะเป็นการดูดวงหาวันมงคลสมรสหาวันผ่าคลอดร่ำรวยตัวของซินแสอูก็จะเจียดเข้ามาอยู่นะวงเงินประมาณ หนึ่งแสน บาทเพื่อมา ซื้อของซื้อข้าวสารแห้งนะซื้อน้ำปลาซื้อน้ำมันพืชปลากระป๋อง บะหมี่สำเร็จรูปต่างๆเหล่านี้นะแล้วก็ตั้งโรงทานเลี้ยงผู้คนจำนวน สองร้อยห้าสิบ ท่านเลี้ยงวันไหนเหรอเลี้ยงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด ตรงกับวันอาทิตย์เราก็จะมาจัดทำบุญเลี้ยงกันนะครับนะ ก็เป็นปีที่สิบห้าด้วยนะครับนะเป็นปีที่สิบห้าสนใจอยากจะดูดวงนะมาช่วยกัน สนับสนุนตัวของซินแสอูให้มีรายได้และตัวของท่านก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สาม สี่ ศูนย์ สาม แปด ห้า เจ็ด ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นี่แหละครับตัดตัวศูนย์ออกข้างหน้าตัวหนึ่งเหลือ แปด เก้า สาม สี่ ศูนย์ สาม แปด ห้า เจ็ด นะครับนะก็จะเป็นปีที่สิบห้าแล้วนะครับนะก็เรียกว่าเป็นจัดงานเทกะจากนะเพื่อนำเงินรายได้ทั้งหมดไปซื้อข้าวสารนะอาหารแห้งบรรจุถุงยังชีพนะครับแจกให้กับผู้ยากไร้นะครับจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุดจะเป็นปีที่สิบห้านะครับนะก็เราก็มาดูกันต่ออย่างรวดเร็ว ในงวดที่ผ่านมานะครับนะเป็นงวดที่ผ่านมาก็เป็นวันไหนล่ะเป็นวันพุธที่สิบหกกรกฎาคมวันพุธที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดงวดที่ผ่านมาสดสดหยกหยกร้อนร้อนนะครับนะ เลขที่รางวัลที่หนึ่งนะ ออกเบอร์นี่เลย สองสี่ห้านะครับนะสองสี่ห้าสามสองสี่นะสองสี่ห้าสามสองสี่เลขล่างสองตัวก็คือเบอร์สองหกนะครับเลขล่างและเลขล่างสองตัวก็เบอร์สองหกนะครับนะก็จะเรียนให้เพื่อนๆได้รับทราบว่าเพื่อนทราบไหมว่า เลข รางวัลที่หนึ่งนะครับนะที่แจ้งไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับสองสี่ห้าสามสองสี่ สองสี่ห้าสามสองสี่ปรากฏว่าไปตรงหมดเลยนะตรงกับเลขหกนักกษัตริย์นะครับที่ซินแสอูให้ไปนะครับนะก็จะโชว์หลาเลยนะมีเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์เบอร์สิบเบอร์แปดเบอร์ ก็มีมีมีเข้ามาอยู่ก็มีเบอร์เก้าเบอร์ห้านะที่เข้ามานะครับนะก็มีให้ไปแต่ว่าไม่ได้ออกเก้าห้าแต่อย่างไรก็ตามก็ ส่วนเบอร์เก้าเออเบอร์เก้าเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ว่าต้องคุยกันเยอะๆว่าได้บอกทุกครั้งแล้วว่านะได้บอกทุกๆครั้งแล้วว่าเลขหกก็คือเลขเก้าเลขเก้าก็คือเลขหกนะครับนะมาดูกันต่อนะในผังผังงวดที่แล้วผังเรียกว่าผังใหญ่นะผังใหญ่นะครับนะ ผังใหญ่ก็จะมีเบอร์สองสี่นะครับนะก็เลขท้ายสองตัวก็ออกสามสองสี่ก็มีเบอร์สองสี่นะมีเบอร์เก้าสองแต่ออกสองหกนะต้องบอกว่าหกก็คือเก้า เก้าก็คือหกคือเรื่องจะเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่าตรงๆเลยนะ เรื่องราวของคำว่า โชคลาภบอกเรื่องราวโชคลาภนะครับนะ บรรดาเทพเทวดาอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถ บอกเรื่องราวให้พวกเราได้รับทราบเยอะๆนะครับนะไม่สามารถบอกให้เรื่องราวให้พวกเราได้ทราบเยอะๆแล้วก็ได้ถูกได้แม่นทุกทุกงวดอืมมันยากมากเลยฟ้าดินเขาปิดกั้นเอาไว้นะครับนะฟ้าดินปิดกั้นเอาไว้เพราะฉะนั้นก็ก็งวดนี้ก็เลยโมโหก็เลยให้เบอร์หกทั้งเบอร์หกและเบอร์เก้าด้วยเพราะบอกทีไรว่า ออกบางทีให้หกออกเก้าบางทีให้เก้าออกหกนะครับนะไปต่ออย่างรวดเร็วเลขไส้ในปฏิทินจีนนะครับเลขไส้ในปฏิทินจีน ของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดอันนี้แหละครับคือข้อมูลข้อมูลดิบที่เรานำมาใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะเลขไส้ในปฏิทินจีนมีเบอร์ห้า เก้าเบอร์สิบและเบอร์สองนะห้า เก้า สิบแล้วก็เบอร์สองแล้วข้างข้างล่างล่ะข้างล่างก็เป็นเก้าสามแปดหก เก้าสามแปดหกนะอ่าแล้วก็อยากให้เพื่อนๆแคปรูปภาพนี้ขึ้นมาสามตัวเด่นเก้าศูนย์หกนะสองตัวเด่นเจ็ดแปดซึ่งก็อยู่ในผังข้างล่างเนี่ยนะนะครับนะก็ไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับนะเมื่อนำเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดนะนำมาประกอบกันนะครับขออนุญาตเปลี่ยนผังนิดนึงนะ ขออนุญาตเปลี่ยนผังแป๊บหนึ่งเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดนะครับนะ เก้าศูนย์หกเจ็ดแปดนะครับนะเมื่อมาเป็นเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดก็จะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะเก้าศูนย์หกเจ็ดแปด เราเมื่อนำมา ผสมกันนะครับนะบางท่านผังนี้คือผังอะไรครับเรียกว่า ห้าเลขน้อยต่อยหนักนะห้าเลขน้อยต่อยหนักนะครับเราก็พยายามพยายามอยากจะคัดกรองนะครับว่าเอ่ออยากจะเอาเลขเด็ดๆอ่ะนะตัวเด่นๆอ่ะมากรองมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะก็จะได้ห้าเลขด้วยกันนะครับนะแต่บางทีนะครับเลขก็ไปปรากฏอยู่ที่ผังใหญ่นะครับนะ เลขห้าเลขน้อยต่อยหนักก็จะเป็นเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดนะครับนะผสมกันแล้วได้เบอร์เก้าศูนย์ นะเก้าศูนย์ได้เบอร์เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หกเจ็ดและห หก แปด นะครับนะก็เรียกว่าห้าเลขน้อยต่อยหนักนะครับนะก็อยากให้เพื่อนๆลองแคปขึ้นมาดูว่าพิจารณาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะตรงกับใจของท่านหรือเปล่านะครับนะทีนี้ขออนุญาตไปต่ออย่างรวดเร็วแล้ว ทีนี้นี่คือเอาใจสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยอยากจะให้โชว์เร็วๆเร็วเข้านะครับนะก็ตามใจนะเอานี้มาแต่จริงๆอ่ะดวงจีนอ่ะทำอะไรก็จะเป็น วิชาการนิดหนึ่งนะครับนะเป็นวิชาการ เลขพวกนี้มาจากไหน สำหรับท่านที่มีเวลาอยากจะชมอยากจะชมที่เป็นสาระเป็นวิชาการนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นสาระเป็นวิชาการจะเห็นเลยผังเนี้ยนะครับก็จะมีเบอร์อะไรบ้างนะครับนะก็ผังใหญ่นะครับนะผังใหญ่ก็จะเป็นผังที่เรียกว่ามีเบอร์แปดนะมีเบอร์แปดเบอร์เจ็ดเบอร์หกเบอร์สิบเบอร์เก้าแล้วก็สาม แปดมาจากไหนแปดก็ก็คือตัวก็เรียกว่ามาแรงนะครับนะแปดก็คือเดือนนี้นะ มาแรงเป็นเดือนมะแม่เดือนนี้เป็นเดือนมะแม่นะครับนะแล้วก็กำลังจะเตะโดนเตะออกไปนะครับเบอร์แปดนะก็เรียกว่ามาแรงเบอร์เจ็ดล่ะเบอร์เจ็ดก็เรียกว่ามะเมียนะครับมะเมียก็จะมาสมพงกับเดือนมะแม่นะหนึ่งชวดสองฉลูสามขานสี่เถาะห้ามะลงหกมะเสงเจ็ด เจ็ดมะเมียแปดมะแม่นะเก้าวอกสิบละกาสิบเอ็ดจอสิบสองกุลนะครับนะไล่ให้หมดเลยนะครับนะแล้วก็นอกจากนี้นะครับเบอร์เจ็ดนอกจากเบอร์เจ็ดแล้วเบอร์หกล่ะเบอร์หกเป็นมูเตลู มูเตลูของวันที่สิบหกนะครับฟังให้ดีนะเลขข้ามงวดนะสิบหกนะวันนั้นเป็นวันมะเสงวันเสงก็คือเบอร์หก อย่างเที่ยวที่ของวันที่สิบหกนะครับสิบหกกรกฎาคมมีเบอร์สามก็เป็นมูเตลูก็บอกแล้วว่ามูเตลูนะเลขข้ามงวดเบอร์สามนะก็ออกมานะครับนะสามสองสี่นะครับนะก็ เนี่ยก็อยู่ในนี้แหละครับนะครับนะก็เพื่อเอาไปใช้เถอะนะไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะครับนะแล้วเบอร์สิบล่ะสิบ สิบก็คือละกาตัวแทนละกาละกาไตภาคีนะแล้วก็สมพงกับปีมะเสงนะแล้วก็เลขข้ามงวดด้วยนะนะครับนะก็ปีนี้เป็นปีมะเสงเบอร์สิบนะครับนะอ่าแล้วก็เบอร์เก้าทางอันดับต่อไปเก้าก็คือตัวแทนวอกวอกก็ตมอตัวชงตัวปะทะกับวันขามเที่ยวนี้เลยให้ทั้งเบอร์หกทั้งเบอร์เก้าเลยนะแล้วก็ตัวเก้าเนี่ยก็จริงๆก็คือวันปะทะกับวันวันขานด้วยนะแปลว่าอะไรแปลว่าวันที่หนึ่งนะวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดเนี่ยวันนั้นเป็นวันขานขานก็คือเสือนั่นเองนะขานปะทะชงกับ วอกนะขานกับวอกปะทะกันวอกก็คือเบอร์เก้าซึ่งเมื่อกี้นี้ได้ไล่อันดับไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะอันดับที่เบอร์สามล่ะเบอร์สามอันดับสุดท้าย วันที่ทางกองสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลนั้นนะครับนะก็เรียกว่าเป็นวันขามนะแล้วก็สามก็เพิ่งออกไปนะแต่ว่าเราก็ยังคิดว่าน่าจะอยู่นะครับนะยังอยู่นะครับเมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะก็ในวันที่เอามาผสมกันก็จะมีเบอร์แปด เจ็ด แปด หก แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า นะครับแปด สาม เจ็ด หก เจ็ด หนึ่งนะเจ็ด เก้า เจ็ด สามนะแล้วก็หก หนึ่ง หก เก้านะครับหก สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม แล้วก็เก้า สามเชื่อว่านะครับนะ เลขบนเลขล่างอยู่ใน กองกองนี้แหละครับนะอยู่ในกองกองนี้แหละครับนะมันไม่ไปไหนนะครับนะก็อยากให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วครึ่งปีกว่าแล้วด้วยนะครับนะก็เข้าสู่เดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายนธันวาอีกห้าเดือนพวกเราก็จะเข้าสู่วัน Happy New Year อีกแล้วเร็วๆแต่ละเดือนเร็วมากเลยนะครับนะก็ อย่างไรก็ตามหน้าที่ของเราก็นอกจากมอบสาระมอบความรู้นะครับมอบโชคลาภให้แล้วนะยังเปิดโอกาสที่หวังจะให้เพื่อนๆได้มาได้รู้เรื่องดวงชะตาของตนเองได้ด้วยนะเขาบอกว่ารู้อะไรไม่สู้ได้รู้ความลับดวงชะตาของตัวเองเพราะว่าแต่ละวันพวกเราต้องต่อสู้ดิ้นรนทำมาหากินนะเอออาชีพที่พวกเราทำเนี่ยถูกโฉลกกับอาชีพเราหรือเปล่าอะไรอะไรเงี้ยนะครับนะ และเดือนไหนดีนะปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับดาวความรักเป็นไงดาวความรักการงานการงานการเงินเป็นไงบ้างนะครับนะก็จะเรียนให้ท่านทราบว่า ต้องมาดูดวงจีนนะดวงจีนบอกท่านได้อย่างลึกลับมากเลยดวงจีนยังบอกเรื่องราวของสูตรความลับและสูตรความรวยดวงจีนยังมีเรื่องราวของช่องไวจรใหญ่วิชาอื่นๆไม่มีนะครับนะเพื่อนๆที่อยากจะเชิญชวนมาลองมาใช้บริการดูนะจาก หนึ่งพันสองร้อย บาทตอนนี้เหลือเพียงแค่หกร้อย บาทนะครับเอาใจสุดๆเลยนะแล้วก็เพื่อที่จะนำเม็ดเงินพวกนี้นำไปซื้อ นะซื้อข้าวสารนะซื้อข้าวสารนะข้าวสารอย่างดีนะครับข้าวสารหอมข้าวหอมข้าวสารหอมมะลินะเขาเรียกข้าวสารหอมมะลินะครับนะน้ำปลาน้ำมัน น้ำปลาขวดใหญ่ๆน้ำมันพืชขวดใหญ่ๆต่างๆเหล่านี้นะปลากระป๋องอะไรต่างๆก็แจกแจกแจกนะปีนึงแจกครั้งหนึ่งแจกไปแจกมาผ่านไปสิบสี่ปีแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปดเนี่ยเป็นการแจกเป็นปีที่สิบห้านะปีที่เรื่องราวที่มีเรื่องราวทั่วโลกมีโควิดเราก็ยังแจกอยู่เลยนะครับแจกเป็นปีที่สิบห้าแล้วนะครับนะแล้วก็เงินที่ไหนมาแจกอ่ะรวยนักเหลือก็เงินที่เพื่อนๆนะครับนะได้ ให้เกียรตินะครับมาดูดวงนะมาดูดวงหกร้อยบาทนี่แหละครับนะดูดวงหาวันมงคลสมรสหาวันผ่าคลอดร่ำรวยอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ก็จะ เจียดอันเนี้ยให้ครบ หนึ่งแสนบาทมา ทำบุญนะครับนะก็ที่เห็นอยู่ในรูปภาพเนี่ย ถุงสีขาวถุงสีแดงอะไรต่างๆเนี่ยวางเรียงเรียงลายลายเนี่ยนะ ถุงสีขาวก็มีสองร้อยห้าสิบชุดถุงสีแดงก็มีสองร้อยห้าสิบชุดนะคนรวมเป็นห้าร้อยชุดแต่ห้าร้อยชุดเนี่ยมันคือสองร้อยห้าสิบชุดเพราะว่า อัดเยอะมากอัดของเยอะมากนะถุงนึงใส่ไม่หมดครับต้องแบ่งเป็นสองถุงนะถุงขาวกับถุงสีชมพูนะอาจจะได้ว่าได้ไปคนละหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวสาระดีๆที่ว่าท่านมาดูดวงแล้วก็เราก็ได้ทำประโยชน์ให้กับ ชุมชนอย่างแท้จริงนะครับนะถามว่าไปแจกที่ไหนล่ะก็แจกแถวบ้านประชาอุทิศซอยสามสิบสามนะครับเป็นบ้านเก่านะที่เคยอยู่นะตอนนั้นเป็นชุมชนนะครับนะก็แจกให้แถวนั้นนะเขาเขารู้ดีนะครับว่าถึงปีอ่ะครบปีเขาก็ได้รับมามาเอาบัตรคิวนะครับนะสองร้อยห้าสิบบัตรคิวก็นำไป รอรับได้เลยนะครับนะตัวของซินแสอูนะครับปรารถนาอยากให้ ลูกๆหลานๆนะครับและเลือดเนื้อเชื้อไขของเพื่อนๆนะที่อยู่ในครรภ์นะครับนะ อยากจะให้มา หาวันมงคลผ่าคลอดร่ำรวยนะครับนะตัวของซินแสอูรับหาวันมงคลผ่าคลอดร่ำรวยด้วยโหราศาสตร์ดวงจีนนะครับรับประกันว่าวาสนาดีแล้วก็จะมีเอกสารมอบให้สิบกว่าแผ่นนะครับนะมอบมีเอกสารมอบให้สิบกว่าแผ่นจะเรื่องราวสตอรี่เรื่องราวของ ลูกหลานของท่านนะครับว่าอย่างแท้จริงว่าตอนมาเกิดได้ไม่ได้หนีมาเกิดแน่นอนแต่ว่าได้นำโชคลาภใหญ่ๆติดตัวมาเกิดนะมีดาวความรักที่ดีนะได้คู่ครองที่อยู่กินกันแล้วร่ำรวยมีดวงมีดาวอัจฉริยะมีดาวช้างเท้าหน้านะครับมีดาวนะผู้นำต่างๆเหล่านี้นะมีโชคลาภใหญ่ๆแล้วก็ช่องไวจรใหญ่ก็เดินมาดีๆหมดเลยนะก็จะสนับสนุนดวงชะตาของลูกหลานของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับนะรับรองว่าการคลอดการหาวันผ่าคลอดเป็นเรื่องสำคัญอย่าคิดว่าคลอดเองตามธรรมชาติคลอดเองตามธรรมชาติท่านคิดอย่างนี้นะประเทศชาติจะมีแต่คนจนนะครับยากเนี่ยยากมากที่จะมีคนร่ำรวยนะครับนะก็จะบอกว่า จำเป็นต้องหาวันผ่าคลอดนะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับนะเรามีเรื่องราวดีๆอีกเยอะนะอย่างเช่นหาวันมงคลสมรสยั่งยืนนะอยากจะหาวันมงคลสมรสนะครับหาเรื่องแรงยามดีๆต้องใช้วันเดือนปีเกิดของคู่บ่าวสาวนะครับนะเราก็ตั้งดวงให้แล้วก็ วันเดือนปีเกิดของพ่อแม่ฝ่ายฝ่ายเจ้าบ่าวพ่อแม่ของฝ่ายเจ้าสาวต่างๆรวมทั้งหมดหกท่านอะไรเงี้ยนะเราก็จะมาคำนวณให้หมดเลยนะครับนะก็เรียกว่า ฤกษ์มงคลสมรสนะและประกันผลงานนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อต่อไปสวัสดีครับ